สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดี นะผมสูบบุหรี่น่าเกลียดไหม
ตามสบายเลยค่ะ
เหรอเหม็นไหมบุหรี่ผมอะ เหม็นไหม
ไม่ได้กิน
<laughs>
ไม่ได้กลิ่นไกลกัน
เหรอ เหรอ <laughs> เอาโทรมาให้ช่วยเรื่องอะไรทีนี้
จะ
นะ
คือเรื่อง ตอนนี้นอนกลางคืน น้ำลายมันจะเหนียวอ่ะลุงหงอก
เออ นาทีนี้เหนียวไหมเดี๋ยวเนี้ยไหนเหนียวไหม เดี๋ยวเนี้ย
ไม่เหนียวแล้วตอนนี้
เออเวลานอนหรือเหนียว
เหนียวเวลานอนค่ะ นอนพอหลับแล้วมันก็เหนียวติดคอแล้วมันจะน้ำลายมันจะเป็นฟอง
โอ้ งั้นเชียวละ ถ้าตื่นขึ้นมาเป็นไงทีนี้อ่ะ
ไม่เป็นอะไรค่ะ ตอนบางทีนอนเข้าไปแล้วรู้สึกนอนเต็มอิ่มไปตื่นหนึ่งแล้ว แล้วก็พอตก พอตก รู้สึกตัวตื่นมาเนี่ยน้ำลายเหนียวต้องถุยน้ำลายถุยเยอะเยอะเยอะเลยบางครั้ง แต่บางคืนก็ไม่เป็นบางคืนก็เป็นค่ะ
อ๋อ แล้วเรี่ยวแรงแข็งขันเป็นไงมั่ง
เรี่ยวแรงก็ ก็มันก็เหนื่อย เหนื่อยกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ หรืออายุมันมากขึ้นก็ไม่ทราบ
อืม
อายุหกสิบสองแล้วค่ะ
เหรอฮะ ยังไม่เยอะหรอกอายุขนาดนี้สบายสบายเลย เอานะ จะช่วยให้
ค่ะ
น้ำลายเยอะนะทีนี้นะ
ค่ะ
โอเคนะสังเกตตัวจะร้อนนะครับ ค่อยๆสูดหายใจนิ่งๆอยู่กับตัวเองดูสิฮะว่า ตัวจะร้อนพอเวลาร้อนขึ้นมาปุ๊บแล้ว ไอ้ความร้อนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฮะมันจะไปทำลาย <coughs> สลาย คอเลสเตอรอลเองนะครับ พลังงาน <coughs> ที่บริสุทธิ์นี่มันจะไปทำหน้าที่มันเอง <coughs> อ้าวสามสองสูดหายใจลึกๆ ถามว่า เป็นจังไดครับผม รู้สึกว่าเป็นยังไงครับ
ความความรู้สึกว่าเหมือนร้อนๆที่แผ่นต้นคอไล่มาจากต้นคอไปทางข้างหลัง
ครับ
ไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่แหละ
แขน
อืม
เผาๆ
ค่อยๆ อ่า เวลาอยู่กับที่อยู่นิ่งๆนะ พยายามเก็บความรู้สึกนี่เอาไว้ นิ่งๆ หายใจเบาๆยาวลึกๆ และความร้อน มันจะเข้าไปทำหน้าที่มันเองนะ เราเรียกว่าธาตุไฟก็ว่าได้ นะ มันจะไปเผาผลาญไขมัน น้ำตาล นะครับ แล้วก็ ที่เขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลนั้นด้วย ไขมัน ในเส้นเลือด นะ มันมี เดี๋ยวนะ ไขมันในเส้นเลือด น้ำตาลในเลือด นะ มันจะไปสลายให้เองนะครับ พลังงานบริสุทธิ์นี้มันจะ มีประโยชน์ก็คือตรงนี้แหละ นะ และจะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น กระบวนการหายใจหรือว่าสันดาปนะ มันก็จะดีขึ้น แข็งแรงขึ้นนั่นเองครับผม เนาะ เนี่ยเราให้สังเกตเอานะ ครับ โทรมาคราวนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หนู เอ่อทาง Facebook เมื่อเอ่ออาจารย์ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะถ่ายทอดสดนะคะแล้วก็เขียนโพสต์ไป
ครับ
เขียนคอมเมนต์คุยทาง Facebook ทาง
ครับ
เมสเซจ ทางอะไรอ่ะ ทางทางที่เขาถ่ายทอดสดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คุยกันนะเนาะ
ค่ะ
ก็คงจะคุยแอดมินเขาเนาะ
คุยกันรายงานว่า เสียงชัด ก็ฟังไปเรื่อยเลยค่ะฟังฟังอาจารย์คุยเรื่อย
ครับ คุยกับแอดมินเขาเนาะ
ก็ก็เคยเคยหนูเคยเป็นไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเม็ดและทีนี้เนี่ยอ่าอาจารย์เป่าเสียงเนี้ยเลยหนูก็คลำแล้วหนูก็แตะหน้าจอแล้วก็หายใจ ตามไปบางที บางทีอาจารย์รักษาคนก็หนูก็แตะไปด้วยรักษาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไอ้ไอ้ตุ่มๆไอ้เนี่ยหายไปหมดแล้ว
เขาเรียกว่าไทรอยด์ ที่คอนั่นนะฮะ ที่ตุ่นๆนั่นแหละไทรอยด์ใช่ไทรอยด์
อ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีอยู่เม็ดหนึ่งวันนั้นนึกคำอะไรไม่ทราบทีนี้หายไปเลย
เออดีจังนะ
หายไปแล้ว
<laughs> ขนาดอยู่ไกลกันขนาดนี้ยังสามารถที่ทำให้หายได้นะไทรอยด์ไทรอยด์ต่อมไทรอยด์ ที่อยู่ที่คอนะครับ
ค่ะหนูหนูหนูแตะแตะหน้าหน้าจอตอนอาจารย์เป่ารักษาใครไม่ทราบใครนะ
อืม
แล้วทีนี้หนูก็ดึกแล้วตอนนั้นดึกแล้วที่นี่ก็ดึกแล้ว ที่นี่สามทุ่มรู้สึก แล้วก็ พอพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้คำพอนึกขึ้นได้เออมาคำดูที่หลังจากนั้นสามวันได้พอคำดูเอาหายไปแล้วนี่ โอ้ดีจังเลย
<laughs> โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะอยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้เนาะ
ค่ะ ค่ะถึงกัน
ต้อง ต้องขอบทุนไฮเทคเขาเนี่ยขอบคุณเขา
ขอบคุณเทคโนโลยี
นะอืม
เครื่องมือสื่อสาร
ใช่ใช่ สุดยอดมากคอยอีกไม่นานนักจะได้รักษาผ่านหน้าจอให้ นะ
หนูก็หนูหนูหนูปฏิบัติแล้วตอนนี้ได้ผลแล้ว
พยายาม อืม ครับ
ค่ะ
อืมได้ผลแล้วนะ ลองแชร์แชร์ไปหาเพื่อนฝูงเยอะๆมันจะได้ช่วยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทุกๆประเทศล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะผมว่า
แชร์ตลอดเลยแชร์ตลอดพอดูถ้ามันไม่ไปไหนถ้าอยู่บ้านวันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วแล้วก็เปิดเอ้า อาจารย์ ไลน์มาไอ เขาเรียกอะไรส่งสดมาพอดีเลยก็ ก็เลย นั่งดูเลยพอดีทำดอกไม้วันนี้จะปลูกดอกไม้แล้วนั่งพักเหนื่อย
อืม
ขึ้นมานั่งพักมาเปิดปั๊บเจอพอดีเลย
อืม นั่นถ้าเป็นแฟน
เพิ่งจะเลิก
ถ้าเป็น Fan Page มันจะไวเนาะ
ค่ะ
พอเวลากดปุ๊บมันก็จะปลุก <laughs> หรือว่าทำอะไรก็ง่ายดีไวดี นั่นแหละ พวกเราก็พยายามที่
อยู่หน้าจอเลยมาถึงเปิด
ครับ
เจอเลยค่ะ
พวกเราทำงานก็อยากจะให้มัน ได้รับประโยชน์กันทั่วไปทั่วไปมากๆด้วยนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วเวลานี้ เนาะ
นั่นเลยหนูยังเล่าพี่สาวแล้วพี่สาวดูให้ดูเออ นั่นเลยหนูยังเล่าพี่สาว
อืม
พี่สาวที่อยู่มาอยู่นอร์เวย์เหมือนกันบอกว่าเนี่ยถ้าเรากลับเมืองไทยเราเราจะไปที่อา อาจารย์ไกรสอนนี่แหละ
อืม ครับ
ดูแผนที่อะไรกันเรียบร้อยแล้ว ว่าจะกลับเดือน
อืม
เดือน ตุลา
ครับ
ตุลาว่าจะกลับตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเรื่องพอดีต้องยื่นเรื่องค่ะยื่นเรื่องทาง ทางคอมมูนเข้าไปว่าเราจะต้องกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าได้กลับแล้วหนูก็จะไปกราบสวัสดีท่านนะคะ
ด้วยความยินดีเนาะ ครับผม
ค่ะ
เอามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ฮะ ปกติหนูปกติอะหนูว่าปวดหัวไหล่ตรงเนี้ยอาจารย์
อืม
หนูว่าปวดหัวไหล่หลังเนี้ยหนูปวดมากเลยแต่ แต่ตอนนี้รู้สึกมันมันคือเราไม่ทำงานหนักแล้วตอนนี้เราก็เบาลงมันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
ครับ
หนูก็ดูอาจารย์แล้วหนูก็ ทำไปด้วยรักษาไปด้วยก็ดีขึ้น
อืมแปลกเนาะ
แปลก ก็หนูบอกพี่สาวบอกดูที่เขาไปแล้วก็หายตัวเบาโล่ง เบาโล่งก็พูดกันทุกคนเลยโล่งตัวเบาสบาย
อืม
อยากจะไปมั่งอ่ะ
<laughs> เอา เอาไว้โอกาสดีๆ
ค่ะ
ตุลานะประมาณตุลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ตกลงพอไหม
ค่ะ ค่ะ
พอไหม
พอค่ะ
ฮะ
คุณผู้ชมทางบ้านดูหน้าเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ครับผมก็
สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน
นั่นแน่ <laughs> เอา
สวัสดีค่ะ
หน้าตาเป็นเช่นนี้แหละเนาะ โอเค
ค่ะ
ทุกคนทุกท่านนะ ตกลงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมอ้าว thank you very big ว่าไปโน่น
Very big.
<laughs> ครับผม
<laughs> Thank you very big.
<laughs> อ่าใช่ เอา โอเค เอ๊ะ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องของปรัชญาเนาะ ไอ้คำว่าปรัชญาปรัชญาเนี่ยผมว่ามันได้แค่ภาษานะ นะทุกวันเนี้ย เรื่องของภาษาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เป็นสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน แต่พอเวลาถึงจุดหนึ่งนะ ถึงจุดสุดท้ายมันก็แล้วกัน ภาษาเนี่ย จะเป็นอุปสรรคนะครับบอกให้ทราบไว้ นะเพราะฉะนั้นต้องเลยภาษาให้ได้ ภาษาเป็นสิ่งสมมุติ ต้องเลยสมมุติให้ได้ ถึงจะกลายเป็นปรมัตถ์ นะครับ ทีนี้การที่มันจะผ่านสมมุติเนี่ย โอ้โห คำว่าสมมุติเนี่ย ตามภาษาของพระพุทธศาสนา ก็คืออัตตานั่นเอง อัตตาตัวตน อัตตาตัวตนเนาะ คำว่าอัตตาตัวตนเนี่ย มันก็คือถ้าพูดมาทางทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็เรียกว่าสสารทีนี้ นะ สสารที่รู้จักกัน คนทั้งโลก ก็มีกันอยู่สามสถานะ ของแข็ง อิฐหินดินทรายก็แล้วง่ายดี ของเหลว น้ำก็แล้วกัน อากาศ หรือก๊าซ ก็คืออากาศนะเห็นไหม อากาศยังเป็นสสารนะ ใช่นะ อีกสถานะหนึ่งนะฮะ เขาก็ยอมรับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นั่นก็คือพลังงาน โลกใบนี้ทั้งใบนะคำว่าสสารมีอยู่สี่สถานะนะครับ ทางโลกแห่งวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นพลังงานก็คือพลังงานที่ที่ ไม่บริสุทธิ์นั่นเองครับ นะ ส่วนทางลุงหงอก ไปเจอไปเจอค้นพบพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับ ลึกซึ้งมากครับ เพราะเจ้าพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มันสามารถที่จะรู้ได้ โดยการผ่านจอนี่นะครับ บอกให้ทราบไว้คลื่น คลื่นเนี่ยคลื่นวิทยุมือถือมือถอยเนี่ย มันก็เป็นพลังงานพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด เสียงเป็นคลื่นแสงเป็นคลื่นความร้อนเป็นคลื่น เห็นไหม พลังงานไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้น แล้วก็คลื่น แม่เหล็กไฟฟ้า นี่ก็เป็น พลังงานไม่บริสุทธิ์ ย้ำ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ที่ มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นกระทำขึ้นมาเอง เป็น พลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้น ไอ้ส่วนพลังงานที่บริสุทธิ์นะ มันก็เป็นคลื่นเหมือนกัน แต่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสถิต นะ คลื่นไฟฟ้าสถิต หรือคลื่นแม่เหล็ก โลกนะครับ นะ คลื่นแม่เหล็กโลก ถ้าเป็นไฟฟ้าก็คือไฟฟ้าสถิต ใครก็ตามที่สามารถหล่อหลอมตัวเองให้เป็นหนึ่งเดียวของโลก หนึ่งเดียวนะครับ ไอ้คำว่าหนึ่งเดียวเนี่ย มันมีทฤษฎี สัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ให้ไว้ก็เรียกว่าเป็นทฤษฎี ทฤษฎีความเป็นหนึ่งเดียว นะครับ ไอ้ทฤษฎีความเป็นหนึ่งเดียวที่เขาว่านะ เขาอธิบายในเชิงเปรียบเทียบ นะครับ นะส่วนทฤษฎีความเป็นหนึ่งเดียวของลุงหงอก ก็คือเป็นการเข้าถึง เห็นไหมครับ เข้าถึง เข้าถึง เข้าถึงฟังนี่นะ เข้าถึง แม่เหล็กไฟ แม่เหล็กโลก ถ้าเป็นไฟฟ้าคือไฟฟ้าสถิต ถามว่ามันเข้าถึงยังไง คำตอบสุดท้ายอย่าเพิ่งต่อรองนะครับเพราะว่าเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ ผมใช้คำพูดว่า เราคือโลก โลกคือเรา เราเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นส่วนย่อของโลก สมอง คือส่วนย่อของตัวเราและหรือสมองคือส่วนย่อของ จักรวาล ก็แปลว่า จักรวาลใหญ่โตขนาดที่เพียงใดนะฮะย่อแล้วเหลือขนาดเล็กเท่ากับหนึ่งสมองเรานั่นเองเห็นไหมครับ นะอีกอย่างหนึ่งสมองของเราเนี่ย เป็นส่วนย่อของตัวเรา นะ ทีนี้ถ้าหากว่ามีการเปรียบเทียบขนาดกันนะครับว่าตัวเราเนี่ยมันมีขนาดเล็กเท่ากับ หนึ่งนิวเคลียส เมื่อเทียบกับความกว้างใหญ่ไพศาลของโลกใบนี้ หนึ่งนิวเคลียสมันมองไม่เห็นนะพี่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการเข้าถึง นิวเคลียสเนี่ย พลังงานที่มันซ่อนอยู่ตรงกลางระหว่างของสองสิ่ง นะถ้าพูดถึงว่านิวเคลียส พูดกันแค่สองคำ โปรตอน กับนิวตรอน เห็นไหมฮะ ของจริงของแท้จริงแท้ๆมีเพียงหนึ่งเดียว ครับหนึ่งไม่มีสองไม่ได้นะครับมีเพียงหนึ่งเดียว ของจริงของแท้ สิ่งนั้นเรียกผ่านภาษาพระพุทธศาสนา ก็จะบอกว่านิจจังก็ว่าได้ คือความเที่ยง นะฮะ ปรมัตถสัจธรรมก็ว่าได้ เพราะเป็นเพียงหนึ่งเดียว เห็นไหมมันอยู่ตรงกลางระหว่างของสองสิ่ง พูดจาผ่านภาษาของพระพุทธศาสนาก็คือ อิทัปปัจจยตา นะ อยู่ตรงกลางระหว่าง สิ่งนั้นกับสิ่งนี้ เห็นไหม อิทัปปัจจยตาเนี่ยมีความว่า มีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้ หรือมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนั้น นะ อย่างชาวบ้านเราก็คือ มีดำจึงมีขาว มียาวจึงมีสั้น มีสูงจึงมีต่ำ เห็นไหมครับ ไอ้ของสองสิ่งนี่นะฮะ ตรงกลางนะฮะ ก็คือความจริงเป็นอนิจจัง มันก็ เข้าใจก็โดยผ่านภาษาเนาะ เห็นภาพพอที่จะ จินตภาพได้ นะก็ผ่านภาษา แต่เข้าจริงๆนะภาษามันจะล็อกตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่ผ่านภาษาไปได้เนี่ย ผมเนี่ยพูดพูดพูดจัง ปรัชญาเนี่ยก็คือพุทธปรัชญาเนี่ย คิดเอาก็ไม่ได้ พูดเอาก็ไม่ได้ เห็นไหมฮะ เขียนเอาก็ยิ่งไม่ได้หนัก ทำเอาก็ยิ่งยิ่งยิ่งไม่ได้เลยย้ำคิดเอายังไม่ได้เลย ขืนคิดไม่หยุดคิดบ้าอย่างเดียว เห็นไหมครับโอ้ยงานเนี่ย ทีนี้ ทำไมจะได้ ก็คิด จนไม่มีอะไรจะให้คิด เห็นไหมครับ คิดยังไง มันจะไม่ต้องคิดเพราะว่าคิดไป มากๆแล้วหลับจะเนี่ยเอา เห็นไหมครับ บอกให้ก็ได้วินาทีที่จะรู้กับสิ่งเหล่านี้คือ วินาทีที่ หลับกับตื่น คือวินาทีเดียวกันโอ้ ใครบ้างที่รู้สึกว่า ขณะหลับเนี่ยรู้ว่ารู้ว่าวินาทีหรือว่านาทีที่มันจะหลับนะ นะต่อให้เป็นนาทีหรือซ้ำไป ที่จะหลับ ใครกี่คนในโลกนี้จะไปรู้รู้ อามาล่ะ เพราะฉะนั้น วินาทีเนี่ยเป็นวินาทีที่ที่ หัวใจจะต้องหยุดเต้น เห็นไหมครับ ปอดจะต้องหยุดทำงาน ใน วินาทีเดียวกันนะครับเพียงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นแป๊บ เหมือนฟ้าแลบแป๊บจบข่าวเลย นะใครล่ะครับ จะไปล่วงรู้สึกตัวทั่วพร้อมขณะที่ หัวใจหยุดเต้นโอ้ยตายเลยงานหาไม่เจอแล้วครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือโอกาสเล่าให้ฟังไม่ใช่อะไรครับ นะ สิ่งนี้ ทุกๆคนมีสิทธิ์ จะได้รับกับสิ่งเหล่านี้นะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้น อยู่ในตัวของท่านและอยู่ในตัวของผมนั่นเอง ระหว่าง ขอให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งให้ได้ของสามสิ่ง คือ ร่างกาย ใจ แล้วก็จิต ใช่ไหม ใจนี่ก็คือความนึกคิด การที่จะมีความนึกคิดได้นั้น ประสาทจะต้องรับรู้ ในเรื่องความรู้สึกเช่นเช่น ผมกำลังหลับตาพูดอยู่ในเวลานี้ ท่านจะหลับตาฟังหรือลืมตาฟังอะไรก็ไม่รู้ละ เสียงผมเนี่ยเข้าหูท่าน เสียงเข้าหู สู่ใจให้เกิดความคิดให้ท่านเกิดความคิด นะ เสียงผมเนี่ยเข้าหูท่าน สู่ใจของท่านถามว่ามันเข้าใจไหมล่ะ หรือว่าผ่านแค่ใบหูเห็นไหม ถ้ามันเข้าใจ มันจะขนลุกขนพองครับ หายใจเข้าไปลึกๆขนลุกปืดปาดปืดปาดเลย เขาเรียกว่าเกิดปิติ อันนี้แค่ผ่านช่องทางเดียวนะ ก็คือหู เห็นไหมครับ มันต้อง อายตนะห้าทั้งหมด หูตาจมูกลิ้นและ ผิวสัมผัสกายเราเนี่ย พอเวลามันเป็นวินาทีสุดท้าย ที่บอกว่าเพียงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนะ ร่างกายทั้งหมด มันจะรู้สึกตัวทั่วพร้อมเสียทั้งหมดว่าว่า มันหายวับไป นะครับที่บอกว่าหัวใจหยุดเต้นนะครับ แล้วก็เต้นต่อในวินาในวินาทีถัดมา โอ้ งานนี้แหละครับ ใครมันจะทำได้ ทั้งหมดบอกไว้เลยว่าเป็นเรื่องราวของอัตโนมัติทั้งสิ้น คาดเอาไม่ได้ คิดเอาไม่ได้ นะไม่มีทางอื่นเลย บุญใครบุญใครก็แล้วกัน นะสุดท้ายก็มาเรื่องบุญอีกจนได้นะครับ บุญเนี่ยมันคืออะไรที่ว่านะ ทำบุญมาเยอะแล้วทำไมมันถึงไม่ได้อย่างเงี้ย บุญ คือความสว่าง ความสว่างคือบุญ บุญคือจิต จิตคือความสว่าง ความสว่างคือบุญ บุญคือปัญญา เห็นไหมจิตมาแล้วฮะ เมื่อกี้นี่บอกว่าใจกับ จิตก็คือความสว่าง เห็นไหม ความสว่างที่ว่านี้ถูกข้อบังคับด้วยนะต้อง เป็นความสว่างที่อยู่ในความมืด เท่านั้นนะฮะซึ่ง เราจะเห็นได้ในตาของเราจบข่าว เห็นไหม ความสว่างจะเห็นได้ในตา เมื่ออยู่ในท่ามกลางความมืด มืดในบ้านท่านในห้องท่านเดี๋ยวว่าได้ไหม หรือว่ามืดอย่างสัปปายะ ก็คือมืดอยู่ในรูอยู่ในถ้ำ ต้องมืดแบบนั้นนะครับจึงจะ จึงจะ ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ย้ำ แต่ต้องเห็นความสว่างในความมืด ในถ้ำ ในถ้ำนะครับ จึงจะ ได้กับสิ่งเหล่านี้ ทีนี้พอเวลามันเกิดแค่ความสว่าง ยังไม่พอนะครับ มันต้องพัฒนาความสว่างไปอีกเรียกว่าพัฒนาจิต นะ พัฒนาไปเรื่อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ คำว่าพัฒนาทำไง <coughs> ก็ โดยสมาธิทีเนี้ย เห็นไหมต้องเข้าสมาธิ อยู่ในบริบทที่เรียกว่าเป็นสมาธิ สมาธิแปลว่านิ่ง เช่นกายนิ่ง เห็นไหม ใจสงบ จิต สว่าง นะกายนิ่งใจสงบ จิตสว่างเห็นได้ในตานะครับ ทีนี้พอเวลาสว่างไปเรื่อยตามความสว่างไปเรื่อยเรียกว่าเพ่งก็ว่าได้นะครับ ไปปืดปืดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ บุญมาถึงปุ๊บ มันสิ้นสุดความสว่าง ก็จะไปเจอคำว่าใสนั่นเองครับ พอคำว่าใสเกิดขึ้นนั่นแหละคือจิตบริสุทธิ์เสียชั่วช้าทันที ทำให้ได้ครับ สิ่งที่กำลังพูดถึงตรงนี้ มีแต่มนุษย์เท่านั้นจะทำได้ นะครับ แล้วพอเวลาทำได้แล้ว มีแต่มนุษย์เท่านั้นจะควบคุมได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น การควบคุมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ การควบคุมการใช้ ไอ้เจ้าพลังงาน ของจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งผมเรียกว่าพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับ ไอ้การควบคุมตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ มันต้องรู้ทุกมิติ นะครับคำว่าควบคุมเนี่ย ควบคุมโดยอะไร ก็ควบคุมโดย ใจของเรานะครับ ใช้ใจเป็นตัวควบคุมนะครับ มัน จิตมันเป็นธาตุรู้อย่างเดียว นะ จิตที่บริสุทธิ์คือความใสเห็นได้ในตาแล้วจะเดิมนะครับ ไม่ได้จะมาใช้จิตเนี่ยถอยหลังมาหนึ่งก้าว ใช้ใจให้เป็นตัวควบคุม เห็นไหม พอเวลาขาไปก็ต้องใจต้องสงบ แต่เวลาขากลับ ใจต้องมาควบคุมแล้วมา ดูสิครับ มันจะขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ใช่เหลวไหลแน่ๆนะครับมันถึงยุคมัน ถึงยุค ถึงยุค คนดีจะออกมาปรากฏตัว คนชั่วก็จะหายหนีไปเอง นะครับ มันถึงยุคมันพี่ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ปรารถนา ที่จะ รู้ กับสิ่งเหล่านี้ ก็อย่าลืม เป็น Fan Page กันหน่อย Facebook ด้วยนะครับ นะ เป็น Fan Page กัน แล้วก็ติดตาม YouTube บ้านเรา ดอท ที วี ไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนคลิปไหนก็ตามนี่มัน สามพัน กว่าคลิปเข้าไปแล้วเนี่ย <laughs> นะเราทำงานแค่ สองสามคนนั่นเองนะครับ นะ ก็ผลิตกันมาตามเกิดตามมี ผู้มีแต่กำปั้นกับหัวใจได้เท่าไรเอาเท่านั้นประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อแข่งกับใครนะครับที่ว่าเนี่ย <laughs> เพราะว่า เพราะว่า อันนี้มันทางทางธรรมระดับพระธรรมนะครับ มันไม่ใช่ทางโลก ทางโลกเขาแข่งขันกัน ทางธรรมไม่ต้องไปแข่งขันกับใครอยู่แล้วแหละ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ถือโอกาสแจ้งให้ ทราบ พิจารณาร่วมกันนะไหนๆก็ ท่านจะอยู่หน้าจอขณะนี้ จะเป็น Face Live หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ตามที อย่าลืมนะ YouTube ถ่ายทอดสดอยู่ในเวลานี้ ภาพที่ได้จาก YouTube นะฮะมันจะนิ่งนะครับ มันจะนิ่ง ภาพจะนิ่งดี ส่วน Face ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยนิ่ง นะครับ ก็ให้สังเกตหน่อย เมื่อเวลาดูๆแล้วก็ จับทิศจับทางหน่อย ท่านถนัดดู YouTube หรือจะดู Face ก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่เวลาจะมาเป็น อะไรล่ะ แฟนกันเหรอ ก็ Fan Page หรือมันจะเป็น <coughs> Facebook เนาะเป็น Fan Page กัน นะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมว่าผม เล่ามาถึงที่สุดแล้วนะ มากไปกว่านี้ก็เป็นเรื่องของปลีกย่อยกันไป มันจะเป็นขยะกัน ก็หวังว่า ลองเอาสิ่งที่ได้ยิน ได้ฟังกันวันนี้นะ ฟังกันบ่อยๆครับ เพราะว่ามันจะละเอียดมากมันจะเนียนมาก นะเพราะสิ่งที่ พูดตรงนี้ <coughs> มันจะไปร่วงรู้เวลาหลับ ฟังจนกระทั่งมันหลับนั่นนะครับ ตื่นขึ้นมาจะมีคำตอบทีละน้อยทีละน้อยเองครับสิ่งนี้มันเป็นอย่างนั้น นะนะนะ พอไหมครับ ถ้าพอก็ นะ thank you very big ครับผม